ลาดำแบคทีเรียตะไคร่น้ำ ตาตุ๊กแก ขอบกระเบื้องยาแนวมันค่อนข้างเลอะดำมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ยาแนวพื้นกระเบื้องให้ดูใหม่ขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็รอบที่แล้วเราลงยาแนวไปแต่เป็นสีเหลืองนะคะ มันก็เลยจะทำให้พื้นสกปรกมากนะคะ ยาแนวนี่แนะนำว่าอย่าใช้สีเหลืองเนาะ เพราะมันจะทำให้พื้นดูสกปรกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมายาแนวพื้นห้องน้ำกันนะคะ ก็เรายามาทั้งหมดห้องนี้จะเป็นห้องที่เจ็ดแล้วนะคะ หลายห้องแล้วก็คราวนี้เราก็มีของเหลือนะคะนะคะ วันนี้เราจะยาสองห้องน้ำเลยนะคะ ก็จะเป็นสองแบบนะคะ ก็ตรงนี้เป็นเดี๋ยวเราจะให้ดูยี่ห้อของกาวยาแนวห้องน้ำเป็นจระเข้นะคะ เขาจะกันยับยั้งเชื้อรานะคะ ลดอาการรั่วซึมนะคะ อันนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ แนะนำว่าซื้อเป็นสีโทนขาวนะคะ อย่าเอาสีเหลืองสีอะไรที่มันแบบว่าดูสกปรกนะคะ เพราะว่าจะทำให้พื้นกระเบื้องห้องน้ำของเราดูสกปรกมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า โอเค เราพลาดมาแล้ว เราก็เลยบอกต่อเนาะ แนะนำว่าเป็นสีแบบสีขาวเลยอะค่ะ เป็นสีเนี่ยเขาจะมีสีบอกอยู่ข้างๆนะคะ การลาดำแบคทีเรียแล้วก็ตะไคร่น้ำนะ คุณสมบัติของเขาก็ดีพอๆกันนะคะ เขาจะมีสีบอกขาวสโนว์ขาวเหมือน หิมะนะคะ สีประมาณนี้คือใช้ได้ค่ะ ตัวตาจระเข้นะคะ ก็จะมีสีบอกอยู่ด้านหลังนะคะ ให้เลือกเป็นสีขาวไข่มุกนะคะ เป็นขาวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะขอใช้เป็น ใช้ใช้เป็นตาจระเข้ก็ได้ค่ะ เพราะเรามีห้องน้ำสองอันเนาะ ห้องนึงเราจะใช้เป็นตาจระเข้ ซึ่งมันก็ไม่ต่างกันนะคะ ก็ผสมเลย สัดส่วนเนี่ยมันก็อยู่ที่ความข้นๆนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำให้ดู ใครมีมีดเก่า ไม่ว่าจะเป็นไขควงปากแหลมๆเล็กๆนะคะ หรือว่าจะเป็นใบมีดนะคะ ใครไม่มีหักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เอาปลายแหลมๆเนี่ยขูด ขูดปูนเก่าออกนะคะ แต่สำหรับห้องเล็กนี่เราไม่ต้องขูดเนาะ เราไม่ต้องขูด เพราะว่าร่องมันหายไปหมดแล้วนะคะ กาวเก่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใครจะมีการ์ด การ์ดเก่านะคะ การ์ดหรือเป็นบัตรอะไรเก่าๆที่ไม่ใช้นะคะ หรือว่าจะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าไอ้พวกนี้จะเป็นที่รีดวอลเปเปอร์ อีกอันนึงก็จะมาจาก ตัวที่โป๊ะโป๊ะผนังนะคะ เขาแถมมาให้ เราก็เลือกใช้ได้เลย เอาแค่อันเดียวนะคะ อันอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครมีแปรงสีฟันเก่านะคะ ก็สามารถมาใช้ได้นะคะ ขัดฝุ่นที่อยู่ในร่องนะคะ จะทำให้กาวของเราเนี่ยยึดติดแน่นขึ้น อ่า โอเค ดูเหมือนจะยุ่งยากนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีถุงมือนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ กางเกงขายาว กาวพวกนี้ค่ะ เขาจะแสบผิวหนังนะคะ ถ้าโดนก็แนะนำว่าใส่กางเกงขายาวด้วย เวลาที่เรายาไปเนี่ย ขาของเราจะไปโดนกาวนะคะ กาวก็จะกัดขาเราได้นะคะ ให้เขาข้นกำลังดี เท่านั้นเอง คือง่ายมากเนาะ สัดส่วนเนี่ย มันอยู่ที่เรากะนะคะ อันนี้คือรู้สึกว่าเขาจะเหลวไปเนาะ อันนี้เหลวไปนะคะ ก็จะใส่ ใส่ลงไปเพิ่มนะคะ เราทำมาหลายห้องแล้วนะคะ ก็ไม่มีโอกาสได้ลงคลิปเลยเนาะ รอบนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า โอเคค่ะ เรารู้สึกว่าเขาเหนียวประมาณนี้ ประมาณนี้ก็กำลังดีสำหรับเรานะคะ เนื้อประมาณนี้กำลังดีนะคะ อ่า โอเคค่ะ เราก็ ลุยกันเลยค่ะ ก็อันเก่านะคะ ก็จะไม่มียาแนวเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงยาแนวกันแบบง่ายๆนะคะ ก็ขออนุญาตใช้มือนะคะ แต้มไปเลยค่ะ อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็เป็นฟองน้ำค่ะ ใช้แค่อันเดียวก็ได้ค่ะ ฟองน้ำแล้วก็ผ้าค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ก็จะมีฟองน้ำแล้วก็ผ้าด้วย ก็ใส่เข้าไปในร่องนะคะ ตักเขาใส่เข้าไปในร่อง เสร็จแล้วถ้าเขาเลอะเราก็เช็ดเท่านั้นเองค่ะ ป้ายมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือกรณีที่ร่องลึกนะคะ กดไป
ตรงนี้เราจะทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ปูนกาวยาแนวในร่องเนี่ยแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยเช็ดออกค่ะ ถ้าเช็ดออกเลยเนี่ยจะทำให้ปูนในร่องหลุดออกไปด้วยนะคะ
อ่า นี่นะคะเราก็จะเตรียมน้ำกับฟองน้ำนะคะ อ่า โอเค เราก็จะเช็ดนะคะ พื้นของเรา ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้จะเช็ดไม่ออกนะ พยายามเลี่ยงตรงร่องไว้นิดนึง เพราะเขายังไม่แห้งดี
ฟองน้ำบิดให้หมาดนะคะ แล้วก็ระวังขั้นตอนนี้อย่าให้น้ำหกลงพื้นนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำบิดหมาดค่ะ เช็ดคราบตามกระเบื้องนะคะ เว้นตรงร่องไว้ค่ะ
เช็ดออกโดยใช้ ฟองน้ำนะคะ ให้กระเบื้องที่ทิ้งเวลาไว้อะค่ะ เพราะว่าให้ปูนกาวอะค่ะ ให้ปูนกาวนะคะ เข้าไปในร่องได้ดี ถ้าเราเช็ดเลยเนี่ย ปูนที่อยู่ในร่องจะหลุดออกมาง่ายนะคะ อ่ะประมาณนี้ ก็ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เก็บงานนะคะ ตรงไหนที่ยังยาไปไม่ดีนะคะ เราก็เก็บงานได้เลยเช็ดเห็นไหมคะ ก็จะมีเก็บงานนะคะ ตอนเราเช็ดนี่แหละค่ะ เราก็ใส่เขาไปเพิ่มอีกทีนึง เป็นช่วงที่ทำไปเก็บงานไปนะคะ ช่วงนี้อ่า นี่นะคะ เราก็ทิ้งห้องน้ำไว้อีกสองชั่วโมง สองตัวนี้ค่ะ ดีพอๆกันเลยนะคะ อ่ะ ที่เราใช้ไปเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นตาจระเข้เนาะ ก็ใช้ดีนะคะ ราคาจะสูงกว่าตัวนี้นิดนึง แต่ว่างานพวกนี้ที่เราเคยใช้แล้ว เราก็จะมารีวิวให้ฟังเนาะ อันเนี้ยเขาจะติดแต่ไม่นานนะคะ สักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะหลุดออกมาแล้ว แต่มันใช้ง่ายเพราะว่าเขาเป็นหัวแบบหัวบีบมาให้เลย หมุนแล้วก็ใช้ได้เลยนะอืม แต่เราใช้ไม่เยอะนะ ถุงนึงอ่ะ เราก็ใช้เหลือนะคะ ตกเฉลี่ยแต่ละครั้งเนี่ยประมาณแค่สิบบาทหรือไม่ถึงนะคะ เพราะว่าเขาเหลือเยอะเลย หนึ่ง หนึ่งกิโลเนี่ยเราใช้แค่นิดเดียว ถ้าใครมีแปรงฟันนะคะ เก่าๆก็ติดมาด้วยนะคะ ค่อยๆใส่น้ำไปลองผสมดูก่อนนะอ่า เนี่ยค่ะ ก็ได้แล้วประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ขวดบีบ อันนี้มันก็จะยุ่งยากตอนใส่ขวดบีบเนาะ แต่มันจะไม่เลอะพื้นนะคะ มันจะง่ายตอนเราเช็ด เราจะไม่ต้องเหนื่อยเช็ดอะค่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบวิธีไหน อันนี้ก็จะใส่ขวดยากนิดนึงนะคะ บางคนเอานิ้วจิ้ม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 ป้ายๆก็ได้ค่ะ เราก็เช็ดออกได้เหมือนกัน นี่ถ้าเป็นปากขวดใหญ่จะใส่ง่ายกว่านี้นะคะ พอดีที่บ้านมีขวดเท่านี้ อ่า ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มใช้งานกันค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้ใบเลื่อยหรือมีดนะคะ งัดของเก่าออก หรือจะเป็นมีดคัตเตอร์ก็ได้นะคะ คือถ้าเราไม่ขูดเนี่ย คือถ้าเราไม่ขูดปูนเก่าออกเนี่ย มันจะไม่ค่อยติดอะค่ะ อ่า ประมาณนี้ เราชอบใช้ใบเลื่อยอยู่ เนี่ยค่ะ เพราะมันมีซี่ฟันด้วย แค่ขูดให้เขาติด ติดกับร่องได้ดีขึ้น อาจจะเหนื่อยนิดนึงตอนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ขูด เขาจะอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะคะ เดี๋ยวเขาก็หลุดออกมาอีกแล้ว ก็ต้องมาทำใหม่คืองี้ค่ะ ถ้าเราไม่ขูดปูนก็ไม่ติดเนาะ ติด ติดไม่นาน อ่ะ แล้วถ้าเราไม่ปัดเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ปัดเนี่ย เวลาที่เราลงไปมันก็จะเป็นฝุ่นนะคะ ก็จะทำให้หลุดได้เหมือนกัน ขูดเสร็จแล้วก็ต้องปัดฝุ่นออกนะคะ ปูนกาวยาแนวนะคะ เขาก็จะได้ติดแน่นๆนะคะ พื้นห้องน้ำอะค่ะ เราต้องล้างก่อนเนาะ เสร็จแล้วเศษปูนนะคะเราก็มาทำอย่างนี้ได้เลย เศษปูนยาแนวที่ติดอยู่ในนี้นะคะ ที่ใส่ขวดไม่หมดเนี่ย ตามร่องห้องน้ำ ตามผิวห้องน้ำตรงนี้ค่ะ ที่ดำๆ เราก็จะใช้ตามขอบนี้ ไม่แนะนำเนี่ยค่ะ เห็นเขา เขาเป็นน้ำเนาะ คือเสียแล้วนะคะ รุ่นนี้คือเก็บไว้ของเก่าคือเสียแล้วเนาะ เขาเป็นน้ำออกมาเลยอะ คือไม่ work ก็ใช้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ แนะนำว่าพวกนี้นะคะ ตามของที่มาจากจีนนะคะ ที่เขาโฆษณา มัน มันไม่ค่อยดีนะ ก็จะบีบมาได้เลยจริงๆใช้นิ้วง่ายสุด ถ้าใช้หลอดเขาก็จะไม่ค่อยเลอะ บีบแล้วก็เอานิ้วกดไปที่ร่องนะคะ เช็ดเลยนะคะ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เช็ดออกนะคะ ไม่งั้นเนี่ย ปูนยาแนวที่อยู่ในร่องอะค่ะ ก็จะหลุดไปด้วย เนี่ยค่ะ เขาไม่ค่อยเลอะมากหรอกค่ะ วิธีนี้ อืม หลอดปากกว้างเลยนะคะ อันนี้คือจะเล็กไปหน่อยสำหรับ สำหรับยาแนว แรงบีบไม่ค่อยมี ถ้าแบบนี้คือ ไม่ค่อยจะเลอะขอบเนี่ยค่ะ อ้าวหัวตันแล้ว <laughs> วิธีใช้หลอดบีบหัวตันนะคะ อาจจะใช้หลอดเล็กไป แนะนำว่าถ้าใช้เนี่ยควรที่ต้องเป็นหลอดใหญ่เนาะ หัวตันไปซะแล้วจ้ะ สรุปแล้ว เราถนัดใช้อย่างนี้มากกว่านะคะ ใช้หลอดอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับเรา ตรงจุดนี้นะคะเราก็เช็ดคร่าวๆนะคะ เพราะปูนเนี่ยมันยังไม่ได้เกาะเข้าไปดีนะคะ เช็ด เช็ดบริเวณกระเบื้องนะคะ ตรงยาแนวก็อย่าไปโดนเขาเยอะค่ะ เขาหลุดนะคะ อ่านี้นะคะก็เราจะเช็ดคร่าวๆไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทิ้งเขาไว้สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเช็ดเขาให้เนียบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้อีกสองชั่วโมงนะคะ ให้เขาแห้งสนิท แล้วเราก็ใช้ห้องน้ำได้ตามปกติค่ะ
ตรงนี้เราจะใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้หมาดนะคะ แล้วก็เช็ดคราบปูนเลอะนะคะ ด้วยผ้าค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ทิ้งเขาไว้นะคะ ให้ครบ สาม ชั่วโมงนะคะ เราก็ใช้ห้องน้ำได้ปกติแล้วค่ะ
หลังจากที่เราได้เช็ดเก็บงานแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งเขาไว้อีกสองชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ปูนกาวที่ยาแนวลงไปนะคะ แห้งสนิทจริงๆแล้วเราถึงจะใช้งานได้ค่ะนะคะ ตรงนี้ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ